ผมบอกก่อนนะว่า เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือทางขอนแก่น แต่ถ้ามาถามอะไรผม ผมก็จะไม่ตัดสิน แต่ผมจะบอกว่าใช่หรือไม่ใช่ นะฮะอันนี้ต้องพูดกันตรงๆ ใช่ไหมเมื่อคืนมีดราม่าหรือเปล่านิดๆใช่ไหมนิดๆไม่ต้องไม่ต้องสงสัยแล้วครับ เวทีแกรนเนี่ย เป็นเวทีที่ยุติธรรมที่สุด ถ้าใครพยายามจะไม่ยุติธรรม ผมถึงจะไม่ยอม ก็แค่นั้นเองครับ ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปสนใจปากหอยปากปู มีสิทธิ์ครับ Rising Star ไม่ต้องไปสนใจ เราอยู่ด้วยกันเราเชื่อมั่นในองค์กร ไม่ใช่มาหลอกกัน เสียดายสุรินทร์ไม่เข้ายี่สิบก็เสียดายอยู่เสียดายเสียดาย พูดตรงๆหันไปหันไปถามเอ้าไม่มีสุรินทร์เหรอครับคือผมก็ไม่รู้ไง ไม่มีสุรินทร์เหรอครับอะไรเงี้ย เพราะว่าผมว่าสุรินทร์เนี่ยเอาต้องพูดกันตรงๆสุรินทร์ไม่ได้สวยมาก แต่สุรินทร์มีความตั้งใจสูง มีความตั้งใจสูงและมีความพยายามสูง